จริงๆแล้วเนี่ย ด้วยรูปทรงของหน้าก็คือจะต้องไม่แก้ไข
ครับ
ด้วยสารรูปอะ
ก็คือเราต้องปล่อย
ปล่อยเลยเหรอ
ให้หน้า
ไม่แก้อะไรเลย
ไม่ต้องแก้อะไรเลย
ก็อาจารย์ก็ไม่แก้อาจารย์เขาก็ไม่แก้
คนปกติเขาจะมี shading โน่นนี่ให้หน้าเรียวอันนี้ไม่ต้องแก้
อาจารย์เขาก็ไม่ได้แก้
แต่นี้ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องแก้
อย่ามา
ไม่ต้องแก้แล้วเขียนคิ้ว
แก้ไข สวยอยู่แล้ว แก้คิ้ว
อาจารย์เขาจะแต่งแบบค่อนข้างธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมากเลย
เหรอฮะ
ค่อนข้างธรรมชาติ
อือฮึ
แล้วตอนนี้จะแต่งให้ผิดธรรมชาติ
แต่หมายถึงว่าธรรมชาติของผู้หญิงนะ
ก็
อ๋อ
จริงๆแล้วก็ทำสกินแคร์ธรรมดาปกติเลยนะฮะ
ครับ
น้ำแร่เอาอยู่เหรอ
อันนี้น้ำมนต์น้ำมนต์
เอาใช้น้ำมนต์นะฮะ
น้ำมนต์นี่โดน
น้ำแร่ธรรมดาไม่อยู่นะครับต้องน้ำมนต์อย่างเดียวเคยมีคนมาทักไหมว่าเฮ้ยทำไมเหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์จังเลยอ่ะ
คือจริงๆแล้วนะประจำเลยตัวเองเนี่ยนะก็ไม่คิดว่าเราจะคือตั้งแต่แรกเริ่มเดินทีเลยเขามีคนบอกว่าเนี่ยอาจารย์หวีเนี่ยนะหน้าเหมือนอาจารย์คนหนึ่งที่ทำอาหารตอนนั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังไม่ดังแล้วก็ใครเหรอพอเราไปเปิดดูอุ้ยไม่เห็นจะเหมือนเลย
ครับ ครับผม อืม
ว่าแต่วันหนึ่งเราทำแลบอยู่ในที่ทำงานเราแล้วมีเด็กแอบถ่ายวิดีโอแล้วเราก็บรรยายอะไรไปต่างๆล้อเล่นอะไรพอเอามาดูเฮ้ยมันเหมือนจริงนะ
ครับผม โอ้
<laughs> เราก็ว่ามันก็เหมือนนะ
ครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเคยเจออาจารย์ตัวจริงไหมฮะเออ
ยังไม่เคยเจอ
เคยป้ากันไหมแบบ
ยังไม่เคยใช่ไหม
เลย
เดินสวนกันแล้วอ้า
เอ
ย
คุณพี่
อ
แฝดพี่ฝาดน้องอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่รองพื้นเสร็จแล้วเหรอ
รองพื้นเสร็จแล้วไม่ต้องคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยจะไม่ลองพื้นหนา
อ่า
แล้วก็ไม่แก้อะไรเลย
แล้วก็ไม่ซับมันด้วย
อ่า
<laughs> อาจารย์ยิ่งศักดิ์อ่ะ
ไม
หน้าจะ
ไม่
่
เยิ้ม
shading ไฮไลท์
แก้ไข
หน้าจะเยิ้ม
ไม่ต้อง
ไม่
เยิ้ม
ไม่
คุณผู้ชมดูไว้ก่อนนะคะอันนี้คือเป็นเคสพิเศษ
นะ
ใช่ครับ
ไม่มีการแก้จุดบกพร่องอะไรทั้งสิ้นไม่มีการบูรณะ
ใช่
มายังไงไปอย่างนั้น
ใช่
ใช่
ไม่มีการทำให้ดีขึ้น
ถูกต้องแล้วครับแล้วก็จะเป็นเทปที่อัดเร็วที่สุดด้วย
ใช่ ดีขึ้นเดี๋ยวจะดีขึ้น
นะ
เออ
จริงๆแล้วอ่ะก็จะดีขึ้นเพราะว่าอาจารย์เขาต้องแต่งให้ดีขึ้นถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แก้อะไรมากคือเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ่า
จมูกก็ไม่ต้องเฉด
อื
เน้นความเป็นตัวเอง
ม
คือว่าง่ายๆคือสวยอยู่แล้ว
ครับผม
สวยอยู่แล้วถูกต้อง
อ่า แล้วเห็นบอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยรายการของเราพิเศษมากเลย จะมีการทำอาหารด้วยใช่ไหม
โอ้ย เมนูเขาเด็ดยังไม่เคยเห็นนะคุณ
อาจารย์หวีครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหลังแล้วกันเรามาพูดกันตอนนี้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
อ๋อไม่ตื่นเต้น
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำอาหารพิเศษ
นะ
นี่ก็ลองแป้ง
โอ้ตอนนี้ อาจารย์เริ่มหน้าเนียนแล้วนะตอนนี้เนี่ย
แป้ง เห็นไหม
ปกติแต่งหน้า
อาจารย์
อันนี้คืออะไรฮะอาจารย์บอกหน่อยเดี๋ยว
ไหมเวลาอยู่มหาลัย
อาจารย์จะเฉดตรงนี้นิดนึง
เผื่อเราจะได้เอาไปแต่งเล่นเองเนาะ เพื่อ
ให้จมูกมันเล็กลงไง
ใช่
จริงๆอาจารย์จมูกตัวอยู่แล้วนะ
ปลาย บานปลายบาน
ครับ
โคนเล็กคุณอ่ะปลายบาน
ปลายบานนี่มันเหมือนกับ
จมูกเนี่ยแหละ
งบประมาณนะมันปลายบาน
อ๋ออันนั้นมันบานปลายครับผม
อ๋ออาจารย์นะครับใคร
เดี๋ยวก่อนเวลาไปสอนนักเรียนนักศึกษานี่แต่งหน้าป่ะ
ไม่ได้แต่งฮะเอาแบบ
ทาแป้งไหม
origi อย่างนี้เลยอะแบบ
อ๋อจริงๆเลยนะ
ทาแป้งไหม
origi ไม่
โอ้ยสวยธรรมชาติ
อ
ธรรมืชาติ
ม
สงสารเด็กจริงๆเลย
ลงโทษ
สอนปีไหนบ้างอ่ะ
ไม่แต่ง ตอนปี 4ค่ะจะไปเชิบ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 อย่างนั้นไม่ได้นะ
อ๋อ ครับ
แสดงว่าไม่กันคิ้วเลยใช่ไหม
จะต้อง ไม่กันค่ะจริงๆเป็นผู้ชาย
เออ
เอาเหรอ เออแต่ก็ดูเป็นผู้ชายเนาะ
ใครบอกเป็นต้องเป็นตุ๊ดไม่มี นี่อะไรคะเนี่ยอาจารย์
ที่ตัดหญ้าค่ะ
มา ถึงเย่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 
ที่ตัดหญ้าเป็น vibration
อาจารย์ครับเจี๊ยบครับนี่เรากันคิ้วเพื่ออะไรฮะให้คิ้วมันโก่งขึ้นนะ
ใช่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะคิ้วโก่งนิดนึง
อ๋อ
เห็นไหม
โอ้โอ้โอ้องลงองลงองลง
อืม
มีองค์นะ
เออฮะเขียนคิ้วนะครับให้ชัดขึ้น
เออ
นิดนึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะเขียนนิดนึง
ครับ อืม
เบา
ตายอย่างนี้ก็ไปฉีดโบไม่ได้สิ เดี๋ยวหน้ายุบแล้วไม่เหมือน
อืม
นี่เมื่อ2 วันนางเพิ่งฉีดมาหน้านี่แดงใช่
ปกติไม่แต่งหน้าเลย
ธรรมดาสวยธรรมชาติ
จริงๆถ้าลองแต่งหน้า
เออ
ไปในมหาลัยอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็จริงๆในมหาลัยนี้ค่อนข้างจะฟรีนิดนึงนะฮะแต่ก็คืออยู่ในกาลเทศะ
ครับผม
อ๋อมีกาลเทศะด้วย
นิดนึง นิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อ
ที่บอกว่าฟรีนี่อะไรคะ
ก็คือค่อน
ฟรียังไง
ค่าตัวค่าตัว
ข้างจะแต่งตัว
ค่าตัว
อ๋อฟรีแต่งตัว
ฮะ วันนี้ฟรีเหรอ
ค่าตัวฟรีวันนี้
วันนี้ไม่มีตังค์นะให้แต่ตุ๊กตาหมาเขาให้หมาตัวหนึ่ง
เอาเหรอ อันฉันกลับก่อน
เออ
ฮะ
อุตส่าห์แบบว่าเตรียม
แล้วตื่นเต้นจริงๆเลย
ก็ลงสีน้ำตาล
ครับอืม
โอ้แต่อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่บางเทคเนี่ยเขาก็กรีดตาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อาจารย์นี่เขาจะค่อนข้างจะแต่งตัวที่ได้หลากหลายมากนะ
อืม
อยากกรีดตาใช่ไหม เอามีดมา
ไม่ใช่ครับขีดตาเดี๋ยวว่า
อันนี้
อันนั้นกรีดคอฉันดีกว่า
ใช้
อันนี้ความเยอะหรือความน้อยของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยอยู่ที่ชุด
อยู่ที่ชุด
ชุด
ใช่
อ๋อ
แต่วันนี้เป็นรายการทำอาหารชุดเขาเป็นสีขาว
แล้วก็ทำอาหาร ก็จะไม่แต่งเยอะถ้ารายการทำอาหารจะไม่เยอะ
ก็จะไม่เยอะ
นี่อะไรอาจารย์อะไรมาจิ้มจิ้มอะครับที่ลูกตา
อายไลเนอร์
อันนี้อายไลเนอร์เป็นเค้กไลเนอร์
ไลเนอร์
อาจารย์บอกหน่อยจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าแล้วไม่รู้เลยนะว่าอะไรจิ้มจิ้มไปเนี่ย
เออ
เผื่อจิ้มจิ้มไปลืมตาขึ้นมาจิ้มเข้าลูกตาดำทีนี้ไม่มีลูกตาดำใช้
อาจารย์มองข้างบนนะ
ไม่เสาควาย
รายการเรานะคะพยายามคัดสรรค่ะ
อาจารย์บีเลือดตาแดงอะนะ
เขินไงฮะ
เขินจนตาแดงเลยค่ะไม่ใช่แก้มแดง
อ๋อ เออ
อันนี้ก็ดัดขนตา
เดี๋ยวตานี่นะครับ
โอ้แต่งง่ายอะเทปเนี้ย
ปึ๊บ
แต่งง่ายไม่เป็นไรนะคะแต่ปัจจัยขอเท่าเดิม
นั่นไง เนี่ยเขาจะมีคำคมของเขาตลอดเลยเนี่ย
หลวงพี่ก็
เออ
เงินทองมันของนอกกาย
ไปไปไม่ได้ต่อไปให้เป็นการติดขนตานะครับ
ขนตา
เห็นอาจารย์อย่างนี้นะคะติดขนตาปลอมเหมือนกันนะคะ
เบาๆเบาๆ
อ๋อเบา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 
ซอฟต์นะครับ
ครับ
นี่มีขนตาแล้วนะ
คือจริงๆเราไม่เก่งทางด้านไอ้แต่งหน้าแต่งตาเนี่ยไงฮะเราไม่ เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ พอรู้ว่าตัวเองสวยอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าสวยอยู่แล้ว เออไม่ต้องทำอะไรเยอะสวยอยู่แล้วอันนี้ก็เข้าใจนะ
ช่วยไม่ได้
เออ เพราะคนสวยเนี่ยมีสองแบบ
ยังไงครับ
เป็นประเภทความคิด
ครับ
คือคิดเอาเอง
คิดดูเอง แล้วแบบที่สองนะครับ
ประเภทสวยงาม
สวยงามงามยังไงครับ
ก็คือสวยธรรมชาติ ลงโทษนะ
ลงโทษ
แก้มแดง
เออ
เออเออ
เออหน้ามีแบบว่า
เออ เอาไม่ตุ๊จีนมาเร็วจังเลยอาจารย์เจี๊ยบ
เออ
พาฉันไปเล่นงิ้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แม่จ๋าเขาโดนเบิร์นเขาโดนแดด
มีเลือดสาดเหรอ
ฉันหวังว่าเทปนี้นะคะ YouTube คงระเบิด เพราะนักศึกษาเขาเยอะไง
ศึกษาเยอะใช่ไหม
มันไม่กดไลค์แต่มันจะกดเลว <laughs> มีปุ่มเลวไหม
<laughs>
ปกติเคยทำอะไรแบบนี้ป่ะ
หน้าตาก็ดีมาก
สวยนะคะ
ธรรมดาก็จะแต่งอย่างเมื่อก่อนงานอะไรนะ งานปีใหม่ของบริษัทนะก็จะแต่งเป็น
อืม
พระสุริโยไทย
โอ้ย
อืม
ซื้อเครื่องประดงประดับมาหัวนี่สูงปี๊ดเลยนะเอาโฟมเอาเฟิร์มทำ
อ่า
ทำไมกล้าแต่งพระสุริโยไทยอ่ะ
ครับ
ก็แต่งไปอย่างนั้น แต่งไปเพื่อเอาเงินรางวัลเนี่ย
อืมอืมอืม
สรุปก็ไม่ได้นะแต่งไปแดจังกึมนี่เนาะโอ้ยไปเอาผ้าอะไรก็ไม่รู้มาทำมันหัวเท่านี้
ครับ
นะจริงๆก็เป็นคนที่ชอบแต่งแต่แต่งไม่เป็นภาษาแต่งเองเล่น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 เรื่องแต่งหน้านี่ไม่ได้แต่งแต่ถ้าแต่งตัวแต่งอะไรเนี่ยแต่งอยู่
อืม อืม
แต่งงานแฟนซีนี่อยู่ประจำ
อืม ครับ
โอเค
ปากสีลาย
ปากก็ปกติจังเขาทาสีธรรมชาติสีนูด
อืม
อาติรุจะต้องแบบว่าชอบแบบคนมีเสน่ห์ปลายจวักไหม
ชก็โอเคนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเขา เป็นห่วงเป็นใยเราดีเวลาทำอาหารให้กินแล้วอาหารอร่อย จริงๆนะ
สีนี้เลยเหรอ
ฉันจะเจิดไว้ไหมเนี่ยฮะอาจารย์คะ
เออ
อืม
ไม่หรอกเดี๋ยวพอองค์ลงเต็มนะ ผมมา จริงๆแล้วเป็นคนผมอะไรฮะผมอยากศก
ผมไม่อยากตกฮะ
ผมหยิก
หยิกเลยฮะ
อืม
แล้วก็ยืดผม
ปูเส้นใหญ่ไม่งอก
เดี๋ยวรู้กันต่อหัวต่อหางแล้วก็เปลี่ยนชุด
ใช่
นี่ต่อแต่หัวอย่างเดียวต่อหางนี่เป็นนางกินดารี
อาจารย์เจี๊ยบนี่ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่
อ่า
เดี๋ยวมาทำอาหารกัน
ใช่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีคางยื่นยื่นยื่นนิดนึงนะ
ขายืดนิดนึงครับ
นิดหนึ่งเอาทำขายื่นๆเอาไอ้นี่ตะกุไลมางัด
เราก็ใส่ไฮไลท์หน่อย
เอาตะกุไลมางัดฉันหน่อยสิ
ไฮไลท์นิดหน่อย
อุ้ยมันเหมือน
เออ
นี่ขยันยังไม่มีหัวนะ
อะไรก็ไป
ต้องมีฟาร่าค่ะ
เออ
เอกลักษณ์
มีการาครอบมาได้ไง
<laughs>
อ๋อพอทาเขา
แต่งหน้าอย่างนี้ขับรถไปแล้วตำรวจเรียกทำไงอ่ะ
ตำรวจเรียกก็อ้อนตำรวจสิคะ
อ่า
พอทาขาวปุ๊บเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะมี
เออเออ
คางเขาจะเยอะๆโอ้อาจารย์เขา
คางมีคางแล้วก็มีแก้มเยอะ
ปกติเขาใช้เฉดอันนี้ใช้ไฮไลท์ใช่
จะคางเยอะๆ
ๆไฮไลท์เราเอาก็เราต้องแต่งให้เหมือนอาจารย์
ป่ะตรงกันข้ามนะคะ อ่าใช้ไฮไลท์
เอาไฮไลท์ปุ๊บคางมาทันทีเลย
เห็นไหม
เออ
มา คางมาทันทีเลยไปเอาคางมาให้ฉันจากไหนเนี่ย
เป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องมีคาง
เออ
เออนะ
เออ
นะ
เราทำตรงข้ามนะคะกับความสวย
ใช่ เอออันนี้คือแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้นะเราจะทำแซนด์วิชคนไทย
อืม
นะเราจะทำแซนด์วิชปลาสลิด
ฮะ
โอ
ฮะ
้
นะเราจะทำเนี่ยเราจะให้ทุกท่านได้ชิมกัน
เดี๋ยวอาจารย์เลือกปลาสลิดยังไง
นะ
อ่ะ
เลือกปลาสลิดเนี่ยปลาสลิดเนี่ยนะมันจะมีทริคอยู่นิดนึง
อ่า
มันต้องเลือกตุ
ตุตุ
ตุตุ
ถ้าปลาสลิด สดๆเนี่ย ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
นะทุกคนจะชอบเป็นปลาสลิดตุรู้ไหมว่าแซนด์วิชเนี่ยเขาต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากอะไรนะพวกชาวยิวเนี่ยนะเขาแค้นพวกอาหรับมากเขา
อะไร
ครับผม
ก็เลยคิดว่าจะทำอาหารจะแก้แค้นอย่างไรดีเขาก็เลยคิดว่าทำเป็นแซนด์วิชเนี่ยคือเอาไอ้พวกอาหรับเนี่ยมาอยู่ในอาหารแล้วกินเข้าไปในคำเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันเลยนะว่าเราจะทำแซนด์วิชปลาสลิด
อืม ครับผม อ่า
เราเริ่มต้นจาก
อ๋อขนมปังฟาร์มเฮาส์ค่ะเป็นสปอน
ครับผม ฟาร์มเฮาส์ครับของดีต้องฟาร์มเฮาส์นะครับ
เรา
อ่ะเรามาลงมือทำเลยครับ
อ่า
มาลงมือทำนะคะ
ทำอะไรก่อน
เราใช้ ขนมปังไม่มีขอบนะ3
อ่า
อืม
แผ่นบางทีเนี่ยถ้าเรา
อ่า ไม่ต้องสามแผ่นล่ะ
เดี๋ยวเราจะประกบซ้อนไปซ้อนมาซ้อนมาซ้อนไป
อุ้ยตาย
อ๋อ
โอ้ย
เราเริ่มนี่เราต้องใส่ถุงมือนะ
ทำเลย
ไอ้ถือมือ
มี
ใช่
ด้วยเหรอ
อนามัยด้วยนะไม่ใช่ว่าฉันทำอาหารเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ยนะทำแล้วก็สกปรกกินไม่ได้
เออ เอาเลยครับ
เราจะเริ่มเอา แซนด์วิชวางก่อนเอาขนมปังแซนด์วิชวางนะฮะ
ครับผม
แล้วเอาอะไร
แล้วเอาผักวางก่อนดีกว่านะเราอย่าเพิ่งเอาปลาสลิดของเราเลยเอาผักวาง1แผ่นแล้วก็
ครับผม
เลือกผักสวยๆนะมาวาง อันดับต่อมา กินมะเขือเทศใส่มะเขือเทศลงไปนะใส่ไป
เออ
หั่นยังไงมะเขือเทศหั่นยังไงอ่ะ
เยอะๆมะเขือเทศนี่ต้อง หั่นบางๆหวานบางๆนะมะเขือเทศเนี่ยเราต้องหั่นตามขวางของลูกนะแล้ว
มีเทคนิคยังไง อ่า
ครับผม
ทีนี้เราก็ใส่นี้ปุ๊บนะขึ้น1ชั้นผ่านไปแล้วนะคะ
อ่า
ครับผม
ทีนี้เราก็เอา
แล้ว เอ้า
เจ้า
ท่านนี้ไม่ได้ใส่ปลาเหรอ
ชั้นนี้ไม่ใส่ปลาใส่ชั้นนี้
เออ
ถ้าเราใส่ชั้นนู้นหมดเราไม่มีมุกเล่นต่อไป
เออ
ทีนี้ชั้นนี้เราก็ จะใส่
เดี๋ยว
เจ้ามา
อ๋อใส่นี้ก่อนเหรอใส่มาก่อน
ใส่ยานี้ก่อน ใส่มายองเนสก่อน
อื ม
นะคะ
อันนี้นะคะอาจารย์เขาเรียกว่ามาลองเจส
มายองเจสนะคะ
จริงๆคือชาวบ้านเขาเรียกว่ามายองเนส แต่อาจารย์เขาก็ลองตลอด
จองตลอดเลย
ลองแล้วไงอาจารย์
อ่ะมาครับจัดมา
นี่นะฮะเราจะหั่นเนี่ยนะเราหั่นแนวไหนแนวทะแยงทะแยงนั้นเราต้องวางปลาสลิด ให้ทะแยงทะแยง
ไข่แยงด้วยนะโอ้
ถ้าไม่ทะแยงทะแยงเนี่ยหันไปไม่เจอผีหลอกแล้วตายแล้วจะแกะปลาก่อนนะวิธีแกะปลานะง่ายๆมากเลยนะฮะเอาครีบตรงท้องมันเนี่ยนะฮะที่เรียกว่า
ผีหลอก
pectoral fin เนี่ยเอาออกนะฮะ
อะไรฟินนะ
pectoral fin
ผมแปลว่าอะไรฮะ
ครีบท้องเอา
คลิปท้อง
anal fin เราเอาทั้งครีบหลังนะฮะเอา dorsal fin ออกนะฮะแล้วก็
อ่า แกะอย่างนี้
anal fin ออกนะคะพอออกปุ๊บเนี่ยจะได้เป็นปลาสลิดอย่างนี้เราใช้เล็บหัวแม่โป้งเนี่ยดันเข้าไปในช่องท้องของเขานะฮะพอดันเข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ค่ะนะฮะ
เอ
โอ้โอ
มันก็จะได้เป็นปลา
อ
้
สลิดมานะฮะ
จำไว้นะ
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
โอเคครับ
เอาเล็บดันเข้าไป
แผ่ออกมา
ดัน
หลังเข้าไป
เห็นไหมฮะเราก็จะได้ปลาสลิด2ชิ้นมา
อืม
ที่สวยงาม
ครับผม
โอ้เก่งเก่ง
พร้อมที่รับทานเลยใช่ไหมฮะ
อ่าโอ
อืม
เราก็เอามาวาง
เค
ให้
ขวางเหรอ
ผ่านขวางผ่านแนวมัน
อ๋อ
จะมีแ
แล้วก็ตัด
อื
นวตัด
ผ่าน
มเป็นแนวของเขาเองเลย
ผ่าน นะฮะเป็นแนวตัดผ่านแล้วก็ขยับหน่อยเอาไว้ตรงนี้
มีแบ่งชิ้นเล็กชิ้น
หนึ่ง
อ่
น้อย
ไม่ได้เดี๋ยวเปลืองอาทีนี้เราก็
า
อ๋อ
ทับเป็น ส่วนที่3นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเวลาเราตัดเดี๋ยวเราก็เลือกมีดคมๆนะเราถือมีดหน่อยนะคะมันจะได้
อื ม
โอ้ยคมคมโอ้โอ้ตายตายอาจารย์
ลักษณะ พอเจอปลาสลิด
โต๊ะสั่นเลยนะคะ
เห็นไหมคะ
โอ้เก่งอ่ะ
เออ
เราจะได้นี่ออกมาเห็นไหม
หั่นสี่เลยเหรออาจารย์
หั่นสี่ไปบางคนปากเขาไม่ใหญ่อย่างคุณนี่เห็นไหมมาเราจะได้แซนด์วิชปลาสลิดนะฮะ
อ่าเออ สวยงามมากครับ
เออมีฝีมือนี่เราอะ
อืม
นี่ฉันทำอาหารขายนะฉันไม่ได้มา
เอ้า
แต่งหน้าสวยๆมาแล้วก็มาถึงก็มาเดินสวยๆ คุณผู้ชมนะคะเราไปทำเองที่บ้านนะคะ
อันนี้อีกด้านหนึ่งนะ
ครับผม
แล้วก็
อ๋อ
จะได้ลิ้มรสกับแซนด์วิชปลาสลิด
ครับผม
นะฮะเป็นอะไรของไทยๆเรานะเรามูอืย่าไปมูไปด้วยปลาทูน่าปลาแซลมอนปลาอะไรต่อมีอะไร
อ ม
ปลา
ครับ
นะ
แซลมอน
ผม
เราใช้ปลาสลิด